ชาเขียว ชาเขียวเฮอริททีมีขายที่ร้านรอกันนะครับ สี่สิบ บาทเลยนะครับ ก็เลยอยากลองซื้อมากินดู ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบกินชาเขียว โดยเฉพาะชาเขียวที่ไม่มีน้ำตาล ผมกินอยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นชาเขียวของ อีโตเอ็น มีปริมาตรอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ครึ่งหนึ่งของชาเขียว อีโตเอ็น หรือชาเขียวโออิชิขวดปกติ มีให้เลือกด้วยกันสองรสนะครับ คือชาเขียวกับเจ้าตัวชาอูหลง ส่วนประกอบของชาเขียวตัวนี้นะครับ ประกอบด้วยน้ำชาเขียวเกียวคูโระ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีวิตามินซี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่เจือสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่เติมน้ำตาล รสชาติชาเขียวจากยอดอ่อนใบชาจากเมืองอุจิจังหวัดเกียวโตนะ ยังมีตะกอนมากกว่าชาเขียวเจ้าอื่นๆ ไม่รู้พอมีตะกอนเลยแพงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูเลยดีกว่า มีกลิ่นที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า มีรสชาติขมชัดเจนมาก ขมนำมาเลยทีเดียว ว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบชาเขียวที่มีรสชาติขมแล้วก็ไม่มีน้ำตาลขมกว่าเจ้าอีโตเอ็นปกติที่ที่เราน่าจะเคยกินกันอีกนะครับ หรือว่ามีความหอมของชาเขียวอย่างชัดเจนเลยนะครับ ข้นมากบอกเลย ต่อไปนะครับเรามาดูเจ้าชาอูหลงกัน มีชื่อว่าชาไปห่าว ใบชาที่มีสัมผัสเอกลักษณ์ความหวานแบบน้ำผึ้ง ผสานความสดชื่นแบบผลไม้ ทิ้งท้ายด้วยความหอมอบอวลแบบดอกไม้ อันเป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ เรามาลองกันเลยดีกว่า สีของชานะครับ ก็จะค่อนข้างจะเข้มข้น ไม่ใช่โค้กนะครับ หืม คือถ้าชาเขียวเมื่อกี้เนี่ย ขมแล้วนะครับ อันนี้ขมมากกว่าอีกหลงของพวกป๊อกก้าอะไรอย่างนี้มา มีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เจือจางมากกว่า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นชาอูหลงที่ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนชงกินเองอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าถือว่ามีมีมีความเป็นคุณภาพ มีความเป็นพรีเมียมสูงกว่าชาปกติทั่วไปนะครับ แลกมากับราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเจ้าชาเขียวตัวนี้มากกว่านะคิดว่ารสชาติเนี่ยถ้าชอบรสชาติขมนำแบบชาเขียวเนี่ยแล้วก็มีความหอมเนี่ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนะ คนที่ชื่นชอบกินชาอีโตเอ็นอยู่แล้วนะครับ ลองไปหามาลองดูได้แต่ให้กินบ่อยๆเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย อีโตเอ็นยี่สิบห้าบาท ตัวนี้สี่สิบบาทแล้วขวดก็เล็กกว่า ก็ถ้าเป็นคนที่ชอบดื่มชาเขียวที่ไม่ได้ชงเอง แต่ว่าอยากได้รสชาติที่เหมือนชาเขียวที่ชงเองนะครับ ไม่ไม่ไม่เห็นในเซเว่นนะครับ หรือว่า Family Mart ก็ยังไงก็ต้องลองลองดูนะครับ ว่าสามารถหาซื้อได้หรือเปล่านะครับ ไปลองกันดูได้นะครับ บ๊ายบาย